ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่หมายจับลุงพล กรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลสามข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิต อย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่าเด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอนตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับและขณะนี้ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนแล้ว รายงานข่าวจากทีมสืบสวนสอบสวนแจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพล ตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิด โดยทำให้น้องชมพู่นั้นถึงแก่ชีวิตนั้น เชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้ายโดยเฉพาะกับเด็ก มักเป็นคนขี้รำคาญหากเด็กร้องงอแงหรือไม่ได้ดั่งใจซึ่งพบว่ามีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพลรายอื่น มักถูกลุงพลดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆสำหรับกรณีน้องชมพู่นั้นข้อสันนิษฐานว่า ในวันเกิดเหตุลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่บ้านแล้วชักชวนออกไปเที่ยวเล่น ระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่า ที่ห่างออกไปจากบ้านเก้าร้อยเมตร คาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจเนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่าทำให้ลุงพลโมโหอาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์แพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมาก และเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปาก คาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป แล้วเกิดความตกใจ จึงนำร่างนั้นไปทิ้งไว้ภายในป่า สอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่น ของน้องชมพู่ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณเก้าร้อยเมตรดังกล่าว อย่างสอดคล้องตรงกันชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้แต่ไม่พบเด็กเนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตายสอดรับกับกรณีตรวจพิสูจน์ที่พบว่า น้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากกว่าเมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบ แล้วพยายามเดินจนหลงเข้าป่าไป และยังมีรอยขีดข่วนตรงกับสภาพป่าบริเวณนั้นที่มีต้นไม้มีหนามจำนวนมาก รวมทั้งเด็กหลงป่า ในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร ส่วนการที่พบร่างของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนั้น หลักฐานชี้ว่า น้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน ตำรวจเชื่อว่าเมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่า ใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงลุงพลตกอยู่ในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟทำให้ตำรวจ ขมวดปมคดีนำมาสู่ข้อกล่าวหาลุงพล ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ภายหลังนายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อช่วงกลางดึกและโผล่เข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพบกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนั้น ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับเจ๊หมีชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่า ในคืนดังกล่าวพวกตนได้นั่งล้อมวงพูดคุยกันเกี่ยวกับการออกหมายจับลุงพลโดยนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านของพ่อแบมซึ่งในกลุ่มมีชาวบ้านจับเข่าคุยกันล้อมวงคุยกันประมาณหกคน ตรงจุดที่นั่งคุยกันอยู่ตรงข้ามกับบ้านของยูทูบเบอร์แต่บริเวณหน้าบ้านของลุงพลมีกลุ่มผู้สื่อข่าวและรถของนักข่าวหลายสำนักปักหลักเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวที่หน้าบ้าน แต่เมื่อนั่งไปพักใหญ่เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งสามสิบนาที พวกของตนพบเห็นกลุ่มคนประมาณสี่คน เดินออกจากหลังบ้านลุงพล ตัดไปผ่านสวนยางพาราไปที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์ซึ่งแม้ว่ากลางคืนจะค่อนข้างมืด แต่ด้วยไฟนำทาง หรือไฟส่องกบ จึงมองเห็นเป็นลักษณะเงาคนนับจำนวนได้มีกี่คน เดินออกจากหลังบ้านลุงพลมุ่งหน้าไปที่ซอยข้างบ้านย่าน้องอาชิ และมีรถมอเตอร์ไซค์จอดรอ คนขับผู้หญิงคนหนึ่งออกจากซอยมุ่งหน้าไปที่วัดกกอกจากนั้นรถมอเตอร์ไซค์ก็วนกลับมาที่ซอยเดิมข้างบ้านย่าน้องอาชิ เวลาประมาณตีสองถึงตีสองสามสิบนาทีกลุ่มคนดังกล่าวก็เดินออกจากหลังบ้านลุงพลอีกครั้งซึ่งตอนนั้นสังเกตว่ามีผู้ชายใส่เสื้อสีขาวสะพายกระเป๋าเป้สีดำถือขาตั้งกล้องสำหรับเซลฟี่หนึ่งอัน เดินอยู่กลางกลุ่ม และมีลักษณะใช้ไฟส่องกบ ส่องทางในช่วงที่เดินออกจากหลังบ้าน ก่อนจะซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดรอ โดยมีผู้หญิงคนเดิมเป็นคนขี่รถออกจากซอยข้างบ้านย่าอาชิ จากนั้นมีรถกระบะปริศนามารับคนออกไปอีกสองคน ในตอนแรกตนก็คิดว่าเป็นเพียงกลุ่มยูทูบเบอร์เดินมาไลฟ์สดถ่ายทำเนื้อหาช่องของตัวเอง จึงไม่ได้คิดว่าจะเป็นลุงพลหรือป้าแตน ยังมีการพูดหยอกล้อกันว่าหนีแล้วหนีแล้ว แต่ทุกคนก็ลงความเห็นร่วมกันว่าไม่มีทางหนีได้ เพราะเขามีทนายความเขามีเงิน ไม่จำเป็นต้องหนี แต่สุดท้ายมาทราบข่าวว่าลุงพลป้าแตนไปโผล่ที่กรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นางนารินเงินนาม หรือป้าถอน อดีตสหายคนสนิทของลุงพลเปิดเผยว่า เรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกมาค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพในพยานหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแส น้องชมพู่แต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาสไปส่งพระในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรที่ผิดแปลก ทำตัวปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจ ที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ชาวบ้านบูมน้อย ยูทูบเบอร์แฉตัวตนลุงพล ไม่ได้ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ สี่สิบสี่ ปี ถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเม นามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปในอดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณ เจ็ด เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาชาญ ในวงพูดคุย มีผู้ใหญ่นิ่ม เป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึงแก้ไขปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไประยะหนึ่ง พบว่าลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลมกลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยในคืนนั้น ที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นเงียบไม่ได้โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักจะพบเห็นก็คือ ลุงพลเป็นคนที่ไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านจะเข้าใกล้หรือไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลจะเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีการจัดงานวันเกิด ลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเสียงของเครื่องเสียง จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อย ยูทูบเบอร์ หรือบูมน้อยร้อยเอ็ด เปิดเผยว่าหลังจากที่ตนได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆ รู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่น้องชมพู่ ป้าถอนพระอาจารย์บุญมา พ่อแบมและพยานคนอื่นๆ เกรงว่าจะได้รับอันตราย เพราะลุงพลเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง เมื่อโกรธแล้วจะเงียบตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้ายุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมาตนเคยไปถ่ายทำ YouTube ที่บ้านลุงพลก็เคยเห็นลุงพลโมโห ด่าอุบวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพลกว่า หนึ่งร้อย เมตร ตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตาม ตนสังเกตว่าพฤติกรรมของลุงพลทำร้ายนักข่าวและไลฟ์สดท้าต่อยตนมานั้น ทำให้เชื่อว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆ